สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องชีวิตบ้านๆของแม่เปอเปอร์มื้อนี้จะมา บายบายเลยเนาะค่ะ มาบายเลยเนาะมื้อนี้หมู่ว่านนี่ไผได้เบิ่งแหน่ไผได้เบิ่งช่องช่อง YouTube ชีวิตบ้านๆของแม่เปอเปอร์นะคะหมู่ว่านนี่ถ้าไผได้เบิ่งเข้าตัวเน้นเลยเนาะค่ะหมู่ว่านนี่แตกสามเข้าตัวเน้นให้เลยเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้มีนอยมีลาวเนาะค่ะก่อนสิเบิ่งแนวทาง ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องชีวิตบ้านๆของแม่เปอเปอร์เพจ แบ่งปันนอยลาวเข้าทุกวันเนาะค่ะ ฝากติดตามนำเด้อค่ะ ช่องน้อยๆช่องนี้ กะขอกำลังใจจากทุกๆท่านเนาะค่ะที่ไผเข้ามาเบิ่งแล้ว กดติดตามให้นำแน่เนาะค่ะจะได้บ่พลาดกัน ติดตามจะได้บ่พลาดกันให้แนวทางเนาะค่ะ ให้แนวทางทุกมือกับเขาทุกมือเนาะค่ะ มือจะสั้นๆเนาะค่ะ เวลาเวลาอัดคลิปน่ะ เวลาลง YouTube อะเป็นหยังมันคือภาพคือมั่วๆเนาะ เวลาอัน เวลาไอ้ เวลาธรรมดาเนาะค่ะ ในในวิดีโออะ มันก็คือบ่มั่วแหมภาพมันก็ชัดเจนเนาะจ้ะ จักเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มันอาจจะสั้นๆเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นมือหนึ่งถือ มือหนึ่งจะเขียนเนาะค่ะ มันก็จะเป็นเวียนหัวนี่เด้อค่ะกราบขออภัยทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้เนาะค่ะ เป็นช่องมือใหม่ช่องแบบมือใหม่แรงเนาะค่ะเฮ็ดก็เฮ็ดแบบบ้านๆอีหลีเนาะค่ะ เขียนก็เขียนแบบบ้านๆคือนี่ล่ะค่ะ ฝาก ติดตามเนาะค่ะไผติดตามช่อง YouTube ช่องชีวิตบ้านๆของแม่เปอเปอร์ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ขอให้มีเงินเข้ากระเป๋าทุกมื้อขอให้มีเงินล้นกระเป๋า ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกรัฐบาลทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะ แนวทางของน้อยก็ขอให้เขาทุกขอให้ถูกทุกมือทุกมือทุกมือมีเงินใส่เต็มกระเป๋าทุกมือเนาะค่ะ เบิ่งคำเตือนกันก่อนกันก่อนเนาะค่ะ ก็คอยมาเบิ่งแนวทางเนาะ ฝากติดตามเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นำแน่เด้อค่ะ ช่อง คือตั้งใจเฮ็ดเต็มที่เนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะว่า มื้อนี้ จะเป็นแนวใดเมื่อวานนี้ให้สามตัวแตกเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ปะ แปดกพหกสี่เนาะค่ะ เอ่อ นอย บวก ลาวพัฒนาเนาะ เด่น เด่นหยังวะ เด่นคือทันได้เฮ็ดให้โอ้ย เด่น หก กินข้าวแล้วก็ฟ้าวมาลง YouTube เลยเนาะค่ะ เด่นหก ตัวที่วงกลมให้นี่คือตัวเน้นเนาะค่ะ ตัวเน้น เน้นให้ไปจับวินเนาะค่ะ ฝากเนาะค่ะ ฝากเพจเนาะค่ะ แบ่งปัน นอย ลาว รัฐบาล เข้าทุกวัน ทุกวันเนาะค่ะ ฝากใครอยากเข้าไลน์ ไลน์มีให้ทุกแนวทางเลยนะคะ แอดมาเลยค่ะ บิวเปอร์ มีตัวจอตัวอัดอยู่ในหันเนาะค่ะ รัฐบาลก็คือจะให้จะให้ตัวอัดตัวจอมันจะเป็นเลขด่วนจังซี่เนาะค่ะก็บ่ได้ มีเวลามาลง YouTube เนาะค่ะ ถ้าใครอยากเขาสนใจเขาเขาฟรีเนาะค่ะ ค่ะ ทักมาถามกันได้เนาะค่ะ เน้นให้เนาะค่ะ เน้นให้มื้อนี้ เอาเลขแปดกับเลขแปด ก็คือแปด กับสามมันตัวเดียวกันเนาะค่ะ ที่เน้นให้แปดกับสามมันตัวเดียว เน้นให้เนาะค่ะ ลาวพัฒนา เอาไปจับวินได้เนาะค่ะ ฝากติดตามเนาะค่ะ ฝาก ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้นำนะคะ นำเด้อค่ะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันกดติดตาม ช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้จะได้มีกำลังใจในการคำนวณ แนวทางให้ เบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้ไปละค่ะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ